สวัสดีค่ะ ในค่ำคืนนี้เราก็จะมาอ่านพระวจนะของพระเจ้าต่อจากเมื่อคืนนี้ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ค่ำคืนนี้นะคะ พี่น้องเราก็ จะมาอ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะ ทวนความเดิมก็ไม่ต้องทวนแล้วเนาะเราสรุปไปดีแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะมี อยู่ อันหนึ่งนะคะ ที่เมื่อวานนี้เราจะใช้คำว่าเข้าแผ่นดินสวรรค์แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ กับชีวิตนิรันดร์นะคะคนนั้นเขาถามว่าใช้ทำอย่างไรข้าพเจ้าถึงจะ ได้ชีวิตนิรันดร์เนาะก็เขาถามเพื่อที่ ผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัตินะคะ ถามเพื่อที่จะ ทดสอบพระเยซูนั่นเองนะคะ หลังจากนั้น เมื่อพระองค์ ถามกลับนะคะ ถามกลับด้วยข้อความเดียวกัน แล้วก็ให้เขาอ่าน เขาก็จะบอกว่าเออ คนที่จะได้ชีวิตนิรันดร์ก็ทำแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นสมาเรียใจดีคนนี้นะคะ ที่ ยกตัวอย่างเรื่องของชาวสมาเรียใจดีนั่นเองนะคะ ก็ การเป็นเพื่อนบ้านเนาะเราได้อธิบายกันไปหมดแล้วนะคะ ก็เป็นอันชัดเจนนะคะว่า <laughs> เพื่อนบ้านของเราไม่ใช่คนข้างบ้านนะคะ เป็นคน ที่มีน้ำใจ อาจคนนั้นอาจจะเป็นเรานี่แหละนะคะ เราก็ต้องทำตัวเป็นเพื่อนบ้านที่ดีด้วย แล้วก็ เราก็ปรารถนาที่จะเห็นทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าทุกคนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันแบบนี้สังคมน่าอยู่มากเลยนะ ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ นี่ก็ เป็นตอนจบของเมื่อวานนะคะ ที่ เราก็ได้เป็นพยานถึงเรื่องของสมัยคุณบินบรรลือฤทธิ์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ ขับรถบึงปื๊ดมาจอดจึ๊กนะคะ ลงไปทำการช่วยเหลือนะคะ ห้ามน้ำพุ่งกระจายเนาะ งานเสร็จปุ๊บเขาก็ขับรถต่อไปนะคะ เปียกปอนเล็กน้อย แต่ว่า คือเขา ไม่ต้องถามเออเกิดอะไรขึ้นต้องให้ผมช่วยอะไรไม่เขาเขารู้เขาเข้ามาช่วยเลยนะ พี่คนนั้นเขาประทับใจมากมายก่ายกองนะคะนี่คือธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้นะคะเป็นคือเขา เขาช่วยเหลือคนโดยคืออันไหนที่แบบเขาช่วยได้เขาช่วยเลยนะคะ อยู่ใน พิกัดที่ช่วยได้หมดนะคะ ไม่มีอันไหนไม่ไม่มีลิมิตนะคะสำหรับอันนี้เนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะในเรื่องของพระเจ้าเนาะอันนี้เราก็ไปชื่นชมอันนี้เป็นคนนะคะที่อยู่ในปัจจุบันกับเราด้วยเนาะซึ่งซึ่งเราเห็น คือเราเราจะเห็น มุมที่แบบว่าทำงานทันทีของเขาคือแบบ ธรรมชาติของเขาน่าจะเป็นแบบนั้นอะไรอย่างนี้นะคะก็พระองค์เองก็ ถามเราแบบนั้นถ้าเราอยากจะมีชีวิตนิรันดร์เราก็จะมีธรรมชาติแบบนั้นเหมือนกันนะคะ คือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองนะคะ เรารักตัวเองแบบไหนเราก็ รักคนอื่นแบบนั้นนะคะ คนอื่น เพื่อนบ้านก็ที่เราอธิบายกันไปแล้วเนาะเพื่อนบ้านไม่ใช่หมายถึงคนข้างบ้านนะคะ <laughs> คนข้างบ้านนี้ก็จะนะก็ดีนะคะก็ดีนะแต่บางทีเราก็จะโอ้หมายความว่าจะต้องช่วยเอาเฉพาะกลุ่มพวกเรา พี่น้องพวกเราญาติเราเท่านั้นนะคนในโบสถ์เราอีกต่างหากอืมอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆพระองค์บอกว่า ใครก็ได้นะคะเพื่อน บนโลกนี้แหละเพื่อนเพื่อนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ยิ่งมันจะเกิดความ ซาบซึ้งใจเป็นเป็นอย่างมากเลยถ้าเกิดว่าเราได้รับการช่วยเหลือจาก คนที่เราไม่คุ้นเคยพี่น้องของเราญาติของเราเพื่อนของเราเขาช่วยเราอยู่แล้วนะหลักๆแต่ว่าถ้าหากว่าเราได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะมี อยู่วันหนึ่งก็ที่นี่แหละเนาะไฟดับกลางคืนนะคะตอนนั้นสามทุ่มละ เอ่อโอ้เมย์จะทำยังไงกับไฟดับ จะโทรไปตามช่างคือวันนั้นฝนตกนะคะแล้วก็บ้านมันชื้นเนาะกันสาดมันชื้นก็ทำให้เกิด ไฟช็อตอ่ามันรั่วมันรั่วไฟรั่วนะคะไฟรั่วก็ ทำให้เพราะว่าที่บ้านมี safety นะมันก็จะดับไฟทั้งบ้านอ๋อตายทีนี้พอเราไปเอาคัดเอาขึ้นแบบนี้ปุ๊บมันก็ลั่นลงมาเหมือนเดิมนะคะมันก็ลั่นลงมาอีก นี่ก็ว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะคะทีนี้ พี่คนหนึ่งแกก็อยู่แถวนี้แหละนะคะเป็นผู้ใหญ่ละเดินเข้ามาเอ้ยเดี๋ยวว่าโอ้ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูให้ <laughs> เข้ามาดูให้นะแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เก่งเรื่องไฟนะคะคือเรื่องไฟทุกคนจะกลัวหมดเนาะแต่นี่เขาก็ไม่ได้เก่งเขาก็มา ฉาย <laughs> นี่โทรศัพท์มือถือนะคะตอนนั้นเมย์ยังใช้ไม่เป็นนะว่าเออเปิดไฟฉายอะไรยังไงนะคะจนเมย์ก็ไปเรียนรู้การเปิดไฟฉายในนี้แหละใน YouTube นะคะ ก็เขาก็เข้ามาดูไฟให้เมย์เนาะคือมันอยู่ห้องทำงานเมย์นี่เองนะคะตัวคัทเอาท์เนี่ยเนาะ พอทีนี้ เขาก็เข้าไปดู ก็ก็ดูระดับที่เขาดูได้นะนะคะก็คือดูเออวันนั้นก็เป็นอันว่าแก้ไขไม่ได้นะคะแต่คือคนนี้ได้แสดงน้ำใจเนาะ คือแบบเห็น คือแบบเอ๊ะบ้านนี้ทำไมมืดตื้ออยู่บ้านอื่นสว่างหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเข้ามาดูให้เมย์เนาะก็น่ารักมากอันนี้ก็คือทำการช่วยทันทีนะคะเป็นคนที่อยู่บริ <laughs> อันนี้เพื่อนบ้านของจริงนะคะอยู่ในบริเวณนี้แหละก็คือแบบแสดงจำนงอยากจะช่วยเหลือนะคะหลังจากนั้นเขาก็คือทำไม่ได้ไม่ได้นะคะเพราะว่า เอ่อเมย์ก็เลยได้โทรไปถามช่างประจำของเมย์เนาะ ช่างก็เลยได้บอกเมย์ในเรื่องของอ่า ให้ ปรับตัวไมค์ของมันจะมีเข็มไมค์เนาะว่าเราจะปรับไปที่ระดับ ระดับที่อ่า อันนี้รับได้นะคะแต่นี่ปรับไปจนสุดแล้วมันก็ยังลั่นกึกลงเหมือนเดิมนะคะ ช่างก็เลยบอกว่าถ้าปรากฏว่ามันไม่ได้ช่างก็น่ารักมากเท่านี้ไม่ได้รับแบบโอ้ยช่างน่ารักมาก เนาะก็ดูแลเสมือน ดูแลดีมากนะคะอันนี้ก็เป็นช่างประจำของที่ร้านนะเขาก็ เออเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยตัว safety นี่ออกเลยนะคะไอ้ตัว นี่เมย์ก็ถามเขาว่าเออมันอยู่อยู่ตรงไหนตรงสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างล่างเนาะเออเขาบอกเอามือไปจับแล้วดึงออกมา เออพอเมย์เอาไปจับแล้วก็ดึงออกมานะคะแล้วก็ วางมันไว้อย่างนั้นแหละเขาบอกตอนเช้าให้ตรงนี้แห้งแล้วค่อยเอามาใส่เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเพราะว่าคืนนี้เนี่ยมันเรียกช่างไม่ได้แล้วดึกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ อ่าอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะคะเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนาะอันนี้ก็ เมย์ก็ได้เจอสมาเรียสองคนเลยนะคนนี้ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะเธอมีน้ำใจมากแล้วก็ช่างที่อยู่ไกลนะคะไกลออกไปจากเมย์นิดนึงนะคะแต่เขาก็จะสื่อสารกับเมย์ทางโทรศัพท์ก็สามารถ แก้ไขปัญหาให้เราได้เลยก็โอ้เป็นอะไรที่แบบ ต้องบอกว่าแบบเนาะ ดีมากๆเลยอันนี้ก็เป็นไม่เรื่องไม่ใหญ่นะคะแต่เรื่องไม่ใหญ่อะไรก็ตามถ้า คือมันมีคนแสดงน้ำใจแบบ คือแสดงน้ำใจโดยไม่ใช่ญาตินะนะมันจะรู้สึกดีมากไม่ใช่คนรู้จักนะคะมีวันหนึ่งเมย์ก็เปลี่ยนกระถางต้นไม้หน้าบ้านเนาะเทออกมาหมดเลยเออนางไม่ได้เก่งนะคะแต่ว่านางชอบทำเป็นคนชอบทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเท กระถางมา เอากระสอบปุ๋ยไปวางแล้วก็เทดินออกเพื่อที่เมย์จะเปลี่ยนกระถางใหม่ทั้งหมดเอาดินใหม่ลงไปใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งนะคะเขาก็เดินมาสังเกตเห็นเมย์กำลังเปลี่ยนกระถางอยู่เมย์ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าแบบ คนนี้ก็เป็นสมาเรียใจดีเหมือนกันนะคะก็คือแบบตอนที่เมย์เริ่มทำงานอ่ะเมย์ก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะมีใครมา อ่าทักเมย์ไหมว่าเมย์กำลังทำอะไรอยู่แล้วเมย์กำลังวางแผนยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันคือเมย์ทำเลอะเทอะหมดหน้าบ้านเมย์เลยนะเสร็จแล้ว ก็คนนี้เหมือนกันนะคะเขาก็ เดินผ่านมา เมย์กำลังเอาต้นไม้ลงไปแล้วก็ใส่ดินใหม่ลงไปปึ๊บปึ๊บปลูก เขาก็มาบอกเมย์ว่ากระถางพวกนี้ที่เมย์กำลังจะเปลี่ยนเนี่ยเล็กเกินไป เมย์ควรจะไปซื้อกระถางใหม่มานะคะกระถางนี้ใช้ไม่ได้ละแต่อันนี้ใช้กับอันนี้ได้ไอตัวต้นนี้ใช้กับถางนี้ได้ต้นนี้ใช้กับถางนี้ได้ คือแบบ วางแผนให้เมย์เสร็จหมดเลยนะคะแต่ว่าโอ้โหร้านกระถางมันอยู่ไกลมากเลยนะเออไม่เป็นไรเขาก็บอกให้เมย์เอา ลงอันนี้ไว้ก่อนแต่ต่อไปต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าแบบขนาดต้นมันเนี่ยมันจะต้อง กระถางต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงจะได้รองรับได้อะไรอย่างนี้นะคะพวก ไม่น่าเชื่อว่าเขามาบอกเมย์ถึงกับ วิธีการต่างๆแล้วก็ขนาดของกระถางแล้วก็ขนาดของต้นไม้ที่จะใส่ลงไปเนาะ วันนั้นเมย์ก็ได้พบคนหนึ่งนะคะที่เมย์กำลังเปลี่ยนต้นไม้อยู่มีคนเดินผ่านมีหลายคนแต่ว่า เขาก็ไม่ได้สนใจเมย์ว่าเมย์ทำอะไรเพราะว่ามันเป็นการ คลุกขี้ดินเลยนะคะวันนั้นก็มอมแมมมากนะแต่คนนี้แบบ มาถึงขนาดบอกว่าไปใช้กระถางรุ่นไหนกับต้นไม้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเมย์ก็ ไม่ได้วางแผนเต็มรูปแบบแบบนั้นนะเมย์วางแผนแค่ว่าเมย์จะ ขยายกระถางให้มันแบบมันแออัดยัดเยียดไปด้วยรากข้างล่างเมย์ก็ตัดรากทิ้งตามอันนี้เมย์เข้าไปดูใน YouTube เนาะตัดรากทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะแต่ เมย์ก็พบสมาเรียอีกเหมือนกันนะคะก็ไม่น่าเชื่อเนาะมันพี่น้องคนดีในในในสังคมเรานี่มีนะเท่าที่เมย์เนี่ยเมย์ประสบมาเนี่ยสามคนนี้เมย์ว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคืออันนี้เราไม่ได้คาดหวังกับคนเหล่านี้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาชีวิตประจำวันเราไม่ได้เจอกันนะคนเหล่านี้นะจะมีคนที่มาดูไฟให้เจอกันนะคะแล้วก็ช่างไฟก็มาทุกครั้งที่มีปัญหาก็โทรหาเธออยู่แล้วเนาะเกี่ยวกับไฟนะคะเพราะเมย์เป็นคนไม่ ไม่ไม่ทำไฟไม่เป็นไม่ทำทำเป็นก็ไม่ทำแล้วก็สุ่มเสี่ยงมากอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้